สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นนิเคอิภาคเช้า รอบเช้านะครับผม วันที่ สามสิบ เดือนเก้าปีหกเจ็ดนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับผม สำหรับงวดที่แล้วนี่หลุดนะครับผม รอบเช้าหลุดนะ สำหรับรอบเช้านะนะครับวันนี้ วันนี้ได้หนึ่งกับศูนย์ หนึ่งกับศูนย์นะครับผมหนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งหก ศูนย์แปดศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์หก ตัวกันนะครับผมหนึ่งเจ็ด ศูนย์เจ็ด หนึ่งสามแล้วก็ศูนย์สาม สำหรับตัวฟันนะครับผมเป็นเลขหนึ่ง ตัวเน้นๆครับผมมีหนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งหก แล้วก็ศูนย์เก้าครับผม ศูนย์หก อ่ะก็ จบไปแล้วครับผมสำหรับเลขสองตัว ต่อไปมาดูเลขสามตัวนะครับผม สามตัวก็เน้นที่หนึ่งเลยนะหนึ่งแปดเก้า หนึ่งแปดหก หนึ่งแปดเจ็ด หนึ่งเก้าหก หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งหกเจ็ด อ่ะเน้นที่ <coughs> เน้นที่หกนะครับผม รอบเช้าวันนี้ขอให้มานะ งวดที่แล้วหลุดเนาะ งวดที่แล้วให้สี่กับสามนะ สี่ฟันสี่นะไปที่หลักร้อย วันนี้หนึ่งกับศูนย์นะครับผม ขอให้มีขอให้มา อ่าวันนี้ครับผมวันนี้มี หุ้นห้างเสียงด้วยนะครับนะก็ ขอฝากหุ้นห้างเสียงด้วยนะครับก็มาทำเป็นงวดแรกครับผม มามาทำเป็นงวดแรกว่า อ่ามาลองดูครับผมว่า จะเข้าไหมสำหรับห้างเสียงนะ ห้างเสียงภาคสาวแล้วก็ภาคบ่าย สำหรับคลิปนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้โชคดีนะครับผมสวัสดีครับ